แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยปินปินทำอะไรอยากจะแต่งหน้าไปไหนอ่ะ
น้องให้ทายวันนี้วันอะไร
ก็วันอาทิตย์ไง
ไม่ใช่ วันนี้อ่ะเป็นวันเกิดน้องทำไมจำไม่ได้ล่ะ
โอ้ยก็จำได้แต่วันเกิดตัวเองนั่นแหละจะไปจำทำไมวันเกิดคนอื่น
เป็นพี่อะไรไม่ได้เรื่องเลยทาลิปดีกว่า
ฮัลโหลเด็กๆจ้าคุณแม่เอมาแล้วค่ะ
เย้
วันนี้วันเกิดใครเอ่ยนี่ อ้าวช่วยกันช่วยกัน อ้าว จุ๊บ แน่อ้าวช่วยกันร้องช่วยกันร้อง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้ลูกปิงปิงเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่น่ารักกับคุณแม่ตลอดไปนะคะ
ค่ะ
อธิษฐานเลยลูกอธิษฐาน
หนูขอให้หนูเป็นคนสวยน่ารักมีแต่คนชอบแล้วก็แม่รักมากๆแล้วก็ได้แต่ของดีๆสวยๆงามๆ
ลูกแม่น่ารักจริงๆเลย
แล้วของขวัญปีนี้หนูได้อะไรหรอคะปีที่แล้วหนูได้ Pop It ชอบมากเลยค่ะ
งั้นนี่เลยจ้าแต่นั่นนะ
ว้าว
นี่คือของหนูค่ะ
เย้
เอาบ้างกันบ้างกันกอดนิดนึงกอดนิดนึงอ้าว
ขอบคุณค่ะแม่หนูชอบหนูรัก Care Bear ที่สุดเลยค่ะ
จ้าแม่ก็รักหนูจ้า สุขสันต์วันเกิดจ้า
แม่ทำไมปินได้ตุ๊กตา Care Bear ล่ะหนูไม่ยอมอ่ะวันเกิดหนูอ่ะแม่ให้อะไรก็ไม่รู้ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นจะน่ารักเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันเกิดปีนี้ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ อธิษฐานเลยค่ะลูกคะ
ขอให้หนูสวยเหมือนปินปินขอให้หนูสอบได้เกรด 4ขอให้หนูรักให้มีแต่คนหลงด้วยเถิดสาธุ
ยังไงก็สวยไม่เท่าหรอกจ้ะ
วันเกิดพี่เขาอย่าไปว่าพี่เขาเลยลูกอ่ะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะลูก
นี่มันตัวอะไรนี่หนูไม่ได้อยากได้ตุ๊กตานี้นะ
โอ๊ย
เพื่อสุขภาพไงคะลูก อ่า
ก็ตาบ้าอะไรเนี่ย พี่ก็รับไปเถอะ
คุณแม่ให้ก็รับไปเถอะลูก ลูก
แม่ก็อุตส่าห์ให้เนาะ
เพื่อสุขภาพรักกัน
เอาไป
กอดก่อนลูกกอดก่อน
ก็
สุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะลูกนะ
กอดไหม มาสิ ก็กอดก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่
อ้าวก็เดือนที่แล้วนะแม่ให้วันเกิดลูกก็คือตุ๊กตามังคุดไงคะลูกจะได้รักสุขภาพไงคะ
ก็หนูอยากได้ตุ๊กตา Care Bear หนูชอบหมี
พี่หลินอย่าเรื่องมากได้ไหมแม่ให้อะไรก็เอาไปเถอะ
ก็แกไม่ได้แบบฉันนี่เดือนที่แล้วอ่ะฉันได้แค่เค้กผลไม้เอง
ก็เดือนที่แล้วอ่ะคุณแม่ได้เงินเดือนน้อยช็อตนะลูก เดือนนี้นะคุณแม่ก็เลยซื้อแบบใหญ่ๆมาให้เลยให้กินกันทั้งคู่เลยดีไหม นะ
ดีค่ะ
ไม่ดีอ่ะวันเกิดหนูหนูก็อยากได้แบบนี้อยากได้เค้กใหญ่ๆแบบนี้หนูไม่รักแม่แม่ลำเอียง
อุ้ยก็แม่บอกแล้วว่าวันนี้ให้กินด้วยกันเนี่ยวันเกิดน้องกินด้วยกันเล่นด้วยกันเป็นพี่น้องต้องแบ่งกันไงลูกต้องรักกัน
แล้วทำไมวันเกิดหนูแม่ไม่ซื้อให้บ้างล่ะ
ก็แม่เงินเดือนไม่พอไงลูกเดือนนี้นะแม่มาทบยอดเดือนนี้ลูกอ่ะกินกินไปโอ้ยคุณแม่ปวดหัวไปละจะไปหายากินก่อนโอ้ย
เฮ้ยวันนี้วันเกิดน้องทั้งทีทำไมพี่ต้องทำตัวน่ารำคาญแบบนี้ด้วย
ก็แกไม่เป็นฉันแกก็ไม่รู้หรอก
ช่วยไม่ได้นี่เกิดมาสวยเองเลยไม่ได้แบบนี้ไง
ได้งั้นเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้ใหม่นะแล้วก็อธิษฐานใหม่นะ Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะอ่านอธิษฐานเลย
พี่หลินแกล้งน้องอีกแล้วนะ
<laughs> ฮ่า ตลกมากเลยหน้าเป็นสิวแน่ไม่สวยแล้ว
น้องจะฟ้องแม่
ฮ่าฟ้องเลยแม่
The next day.
กว่าจะเย็บเสร็จนะเนี่ยดูสิ
แม่ค่ะแม่ค่ะเทอมนี้หนูได้เกรดดีมากเลยค่ะ
โอ้ โอ้โห ไหนดูสิโอ้โห โอ้โหเกรดเอเลยเหรอคะลูก
ใช่ค่ะ
ไหนไหนไหน
แม่บอกว่าถ้าได้เกรดเอลูกอยากได้อะไรบอกแม่ใช่ไหมคะ
ความจำดีนะเหรอ ความจำดีจริงๆเลยนะจ๊ะเราเนี่ย จะได้อะไรล่ะคะลูก
หนูอยากได้นาฬิกา Care Bear ค่ะหนูเห็นแก้วตาใส่แล้วมันน่ารักมาก
นาฬิกา Care Bear เหรอมันแพงไหมลูก
ไม่แพงค่ะสีชมพูอ่ะอันละ200เอง
หา นาฬิกาอะไรลูกแพงแพ ง200เลยเหรอลูก สมัยแม่เด็กนะลูกนะ มันไม่ถึง100หรอก ที่แม่ใช้อ่ะส่วนมากเด็กๆเขาใช้ไม่แพงหรอกค่ะ
แต่นาฬิกา Care Bear มันน่ารักมากเลยนะคะแม่มีทั้งสีม่วงเขียวฟ้าน้ำเงินแต่หนูอยากได้สีชมพูมากเลยค่ะแม่มันน่ารักนะคะแม่นะคะแม่สัญญากับหนูแล้วว่า
เอาไงดีล่ะ
นะคะ
แต่ความตั้งใจหนูก็ดีดูสิ งั้นก็ได้
เย้
ตกลงงั้นเดี๋ยวแม่ไปหาซื้อให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า เดี๋ยวแม่ไปละ
แม่จะซื้ออะไรให้ปินน่ะหนูก็อยากได้บ้างอ่ะนาฬิกาค่ะหนูก็ได้เกรดดีนะคะหนูก็อยากได้เหมือนปินปินบ้างอะค่ะ
แต่เกรดของหนูมันเป็นเกรด D dog นะลูกนะไม่ใช่เกรดดีเยี่ยมสุดยอดแบบนี้นะคะลูกเนี่ยเกรด A เนี่ยสุดยอดแต่ของหนูเป็น A B C D อย่างเงี้ย
ไม่อ่ะหนูก็ต้องได้นาฬิกาเหมือนปินปินไม่งั้นหนูไม่ยอม
อย่างนั้นก็ได้นาฬิกาเหมือนกันโอเคเดี๋ยวแม่จะไปจัดการให้ อ่ะไปละ ไปหาให้นาฬิกาได้แหละนะนาฬิกา
ฉันต้องได้ของดีของแก ไม่จริงอย่าแม่รักฉัน
A few moments later.
เด็กๆจ๋ามาแล้วลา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  นี่ นาฬิกา Care Bear ของหนูค่ะ
เย้นาฬิกา Care Bear ของหนูหนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ
จ้า แม่ก็รักหนูจ้า
แล้วของหนูล่ะคะของหนูต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ
ของหนูก็สีชมพูเหมือนกัน รับไปเลยจ้า
แม่ทำไมเป็นนาฬิกาโลโซแบบนี้ล่ะคะหนูอยากได้นาฬิกา Care Bear
โอ้ยมันนาฬิกาเหมือนกันลูก แม่มีงบแค่นี้แล้วก็หนูก็ทำได้เกรดดี เอาแบบนี้ไปก่อนเอานาฬิกานี่ไปก่อนนะลูกนะ
หนูได้เกรดดีหนูก็ต้องได้นาฬิกา Care Bear ไงคะ
ถ้าหนูได้เกรด A เมื่อไหร่คุณแม่จะซื้อดีๆให้อ่ะรับเกรดดีแบบนี้ไปก่อนนะคะ
หนูไม่อยากได้
เอ้าที่แม่เสียใจหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะแม่เดี๋ยวหนูใส่ทั้งสองอันเอง
จะดีเหรอลูก
ดีค่ะ
นี่แพตตี้ช่วยจัดดีๆหน่อยสวยๆเลย
โอ้ยกุ๊กกุ๊กเนี่ยจะหน้าหนาวอยู่แล้วแล้วเธอมาขายน้ำเนี่ยนะ
โอ้ยประเทศไทยอ่ะร้อนทุกหน้าจ้ะหน้าหนาวก็ร้อนเนี่ยเราขายน้ำแบบนี้แหละขายดีทุกเทศกาลนี่เห็นไหมมีน้ำโค้กด้วยเธอน้ำโค้กนี่ซ่ามากเลยนะเนี่ยโอ้โหถ้ากินไปนะโอ้โหรับรองสู้ซ่ามาก
สู้ซ่าเลยเหรอ
ใช่
มีน้ำอะไรอีกอ่ะ
โอ้มีน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็อันนี้น้ำที่เขากินกับหมาล่าไงนี่น้ำของคนจีนแล้วก็มีนมจีนด้วย
อุ้ยอันนี้เขาฮิตมากเลยนะเนี่ย
ใช่นี่อุ้ยอุ้ย มันจะมีลูกค้า
อุ้ยเรียกมาเร็วเร็วเร็ว
แม่นะแม่เราก็อยากได้นาฬิกา Care Bear บ้างอ่ะแม่ซื้อให้แต่ปินไม่เห็นซื้อให้เราบ้างเลย เฮ้ยนั่นพี่กุ๊กขายอะไรอ่ะไปดูดีกว่า พี่กุ๊กกุ๊กขายอะไรเหรอคะ
โอ้ยลูกค้าคนแรกเลยนะคะ วันนี้พี่กุ๊กกุ๊กขายน้ำค่ะ น้ำหวานนะ มีน้ำสีส้ม สีเหลือง สีแดง สีเขียว สีม่วง
สีดำก็มี
อ๋อ ใช่
เราไม่อยากกินน้ำเลย แต่เราอยากแกล้งปินปิน เฮ้ย นั่นโค้กนี่ งั้นเราซื้อโค้กไปแกล้งปินปินดีกว่า พี่กุ๊กกุ๊กคะ หนูมี10 บาทซื้อโค้กได้ไหมคะ
10 บาทเหรออ๋อ
10 บาท
เออขวดใหญ่นี้มัน20อะค่ะ
โอ้
อ๋ออ๋อนี่ไง
โอ้ยโอ้ขวดเล็ก
มีขวดเล็กพอดีเลย โอเค งั้นอันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่กุ๊กใส่น้ำแข็งให้ค่ะ
อ่า
นี่เดี๋ยวใส่น้ำแข็งให้เลย แล้วก็ใส่หลอดใส่
อ้อหนูเอาเป็นขวดเลยค่ะ
เอาไปขวดเอา
อ้าว อ๋อสงสัยน้องเขาชอบดื่มแบบขวดไงอ๋อ
อ๋อ ก็ได้นะ แต่มันซ่าเกินนะ ให้ไม่ใส่น้ำแข็งอะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกความชอบ
อืม ค่ะ เข้ามาได้เลยค่ะ น้ำซ่าซ่ามีนะ
สวยจังเลย
ปิน เมื่อกี้เราขอโทษนะ
ไม่เป็นไร
เราอะอยากจะชวนเธอไปทำการทดลองเผื่อเกรดวิทยาศาสตร์เราอะจะได้เกรด A บ้าง
ได้แต่น้องขอถอดนาฬิกาแคร์แบร์ก่อนนะ
อืม โอเค
ปะปะ ทดลองอะไรเหรอพี่หลิน
เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์อะแต่รับรองสนุกแน่
แล้วต้องทำยังไงบ้างเหรอพี่หลิน
ไม่ยากเลย แกแค่หลับตานะ แล้วก็อ้าปากที่เหลือเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเค น้อง
อ่ะนอนเลยก็ได้นะจะได้สะดวก เสร็จฉันแน่ยายน้องตัวดี
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ไม่มีใครมาช่วยแกหรอกปินปิน
นี่มันเมนทอสกับโคกมี
ฮ่าฮ่าใช่เมนทอสกับโค้กไง ให้ปากแกระเบิดไปเลย
เอ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ อะไรลูก ฮะ ไหนบอกแม่สิเป็นอะไร
พี่หลินเอาเมนทอสกับโค้กใส่ในปากหนูมันระเบิดในปากหนูเจ็บมากเลย
ฮะระเบิดเหรอ ระเบิดใส่ปากหนูเนี่ยนะ ทำอย่างนี้ได้ยังไงปินปินหลบไปเลยเดี๋ยวแม่จะจัดการเองลินลินมานี่ไม้อยู่ไหนเนี่ยไม้ ฮะแกล้งน้องอีกแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปมานี่อย่าให้แม่ตีดื้อดีมาเล่นอะไรลองบอกระเบิดในปาก ปากพองปากพังตาบอดทำยังไง หันมาเลยหันมาเลย ฮะหันมาเลย มาให้แม่ตีซะดีๆ แกล้งน้องได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็แม่ลำเอียงแม่รักแต่ปิน
มาว่าแม่ลำเอียงได้ยังไงฮะเป็นลูกมาว่าแม่มันไม่ถูกต้องนะ
แล้วทำไมแม่ไม่ซื้อนาฬิกาแคร์แบร์ให้หนูบ้างล่ะ ซื้อให้แต่ปิน
ก็เขาน้องเขาได้เกรดดีไง หนูอยากได้หนูต้องพยายามเข้าใจไหม
หนูก็ได้เกรดดีเหมือนกัน
มันดีคนละอย่างลูก
หนูไม่รักแม่แล้ว
ยังไงต้องถูกทำโทษ ฮะ ตรงๆเลยแม่จะตี นี่ แกล้งน้องระเบิดมันอันตรายนี่